ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเนาะกับเกม Iruna Online คือช่วงนี้เบื่อเบื่อไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ตามคลิปของเราเนาะผมจะมารีวิวลูกรักสำหรับผมตอนนี้ดีกว่า ก็คือ Summoner นะครับ ขอคุยพูดคุยนิดนึงก่อนว่า Summoner คิดว่าตอนนี้มันน่าเล่นไหมสำหรับผมคือมันมันไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า Summoner มันมีข้อเสีย ถ้าเราไปเจอบอสที่มันตีแล้วตัด mana เราจนเหลือศูนย์ แล้วเรากดยา mana ไม่ทันหรือว่า mana เด้งไม่ทันนะครับ มันจะทำให้ตัว summon ที่เราอัญเชิญออกมาหายไปหมดเลย แล้วตอนนั้นอะบอสอาจจะยังไม่ได้ตายนะครับ มันจะทำให้เราตายแทนนะครับ โอเค ต่อมาก็มาดูนิดนึงเกี่ยวกับพวกสกิลเนาะ คือสกิลหลักที่เราใช้อะก็จะมี command เนาะที่เป็นรูปโทรโข่งหนึ่งสองสามสี่ คือขอบอกไว้ก่อนสำหรับบางคนอาจจะไม่เข้าใจเลเวลหนึ่งสองสามเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่าสั่งมอนสามตัว สมมุติผมกดผมกดสกิลสกิลสามเนาะ มันไม่ได้หมายความว่าให้มอนสามตัวใช้สกิลสามมันหมายถึงว่าให้ตัวอัญเชิญตัวที่สามของเราเนี่ยใช้สกิลที่ใช้สกิลที่สามนะครับ แค่เฉพาะตัวนั้นตัวเดียว สกิลอื่นก็เหมือนกัน อยู่ที่เราตั้งค่าเลเวลเนาะว่าจะใช้เลเวลไหน แล้วก็พื้นฐานหลักๆก็คือสกิลนี้ Command Area เนาะ คือเราใช้เพื่อที่จะเพิ่มค่า Leader นะครับ ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่า Summoner มันมีสกิล Leader เนาะ ถ้าเกิดครบ ถ้าเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ย เราจะสามารถใช้คำสั่งทำลายได้นะครับ ก็คือคอมโบคร่าวๆ มันจะทำให้มอนเราตีแรงขึ้นเนาะในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โอเค ต่อมาว่าเรามาดูของกันเลยดีกว่า อย่างแรกผมจะพาไปดูของเซต damage ของผมนะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่า Summoner เนี่ยมันใช้อาวุธอะไรก็ได้เนาะ แต่ถามว่าทำไมอ่ะคนอื่นเขาหลายๆคนอ่ะเขาถึงใช้ธนูกันใช่ไหมครับ ก็ต้องมาดูที่อาชีพเนาะ Summoner เรามีพื้นฐานมาจากพวกอาชีพ เอ่อนายพรานแล้วพวกนี้มันจะมีสกิลนี้นะครับ ก็คือโบมานาสตรีนะครับ ก็คือเพิ่มความรู้เกี่ยวกับธนูทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น มีผลเฉพาะตอนถือธนู เพราะฉะนั้นนะ Summoner ส่วนใหญ่เขาก็เลยเลือกใช้ธนูกันนะครับ เออ แล้วก็อาวุธชิ้นแรกสำหรับเซต damage ของผมเนาะ เดี๋ยวผมเอากาชาออกก่อน ก็คืออันนี้ หา drop ได้ทั่วไป ธนู Rebirth สองรูนะครับ อ่า ธนู Rebirth บางคนอาจจะไม่รู้ อันนี้คือธนูไม้คาตันปานะครับ ที่ drop จากมอนในถ้ำหิ่งห้อยเนาะ ตัวต้นไม้ ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ดูนะครับ ติดดาวพลังโจมตีเลเวลห้านะครับ แล้วก็ยัด slow สอง สอง สองอัน ทีนี้ถ้าถามว่าใช้อาวุธอันอื่นได้ไหม มันใช้ได้เนาะ แต่ว่าเข้าใจพื้นฐานนิดนึงว่าหลังจากที่ผมไปคุยกับพี่คนหนึ่งที่รู้จักไม่เชิงรู้จักเหมือนไปเจอกัน ก็คือ Summoner เนี่ยมันจะใช้ค่า Attack กับ Magic Attack คำนวณรวมกันนะครับ ในการคำนวณค่าความแรงหรือว่า สเตตัส ของ Summon ที่เราอัญเชิญออกมา คือผมเนี่ยได้ลองนะครับว่าธนู Rebirth อันเนี้ยมันจะมี Off เอ็ม เอ ที เค บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack บวก แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันเป็นสองรูด้วยแหละ มันอาจจะเทียบไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วอะมันจะดีกว่าตัวนี้กันนะครับ ตัวเนี้ย Attack บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่ามัน มันเบากว่านะครับ ถึงจะเป็นสองรูผมก็ยังคิดว่ามันน่าจะเบากว่ากัน แล้วตัวนี้มีข้อเสียก็คือ delay บวกห้าวิเนาะ ตัวนี้จะได้จากการผลิตเนาะ ผมไป <laughs> ขอคนในกลุ่มคนหนึ่งให้เขาผลิตให้นะครับ ก็คือตัวนี้ใช้ได้สองอันเลย แนะนำเป็นธนู Rebirth ได้แหละ หาง่ายด้วย ใครๆก็มี ชิ้นที่สองจะเป็น Order Belo นะครับ อันนี้ตรงตัวอยู่แหละ ก็คือ ตัวนี้ได้ทั้ง Attack ได้ทั้ง Magic Attack นะครับ ให้ดีก็คือดาวพลังโจมตี แล้วก็หินไอเดอุส เออ ขอพูดก่อนว่า Summon เนี่ยใช้เป็นดาวอย่างอื่นได้ไหม อย่างพวกดาวเพิ่ม เออ เพิ่ม Critical หรือว่าดาว อ่า อาวุธเจาะเข้าแบบพวกที่นักฆ่าใช้อะไรแบบนี้ คำตอบก็คือผมว่าที่ผมไปศึกษานะ คือมันไม่มีผลนะครับ Summon ของเราเนี่ย เวลาอัญเชิญออกมา มันจะดูตามค่า base status ของเรานะครับ ว่าตอนนั้น status เท่าไหร่ อย่างพวกอาวุธเจาะเข้าเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มค่า base status พวก Attack เอ็ม เอ ที เค ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นดาวพลังโจมตีเนี่ย มันคือ มันคือดีสุดแหละ เฮ้ ของต่อมาก็คือหมวกเบเล่ ก็คือทุกคนน่าจะมีติดดาวโอ้อวดเนาะ รู้สึกดาวพลังโจมตีติดเสริมจะยังไม่มานะ ผมก็เลยใช้ดาวโอ้อวดไปก่อน ได้ Strength อ่า บวกห้าหน่วยนะ ถ้าจำไม่ผิด สองลูก ของเสริมอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นของอะไรก็ได้ ติดแต่ว่าขอเป็นดาวโอ้อวดหรือว่าห้านะครับ แล้วก็แหวนก็จะเป็นที่ใส่ผงตาอัคระเดี่ยว เพราะว่าเราใช้ธนูเนาะ แล้วก็มันจะเป็นของที่น่าจะเพิ่ม Attack แรงสุดแหละ ในบรรดาของที่ถือธนู ในตอนนี้นะ แล้วก็ดาวอะติดดาวไอ้หนุ่มเจ้าเล่ห์เลเวลห้า ดาวนี้คือจะสามารถเลเวลตอนหนึ่งเลเวลจะเพิ่มค่า Dex หนึ่งหน่วยนะครับ เลเวลห้าก็คือเพิ่มค่า Dex ห้าหน่วย เพื่อเอาไปใช้กับ เอ่อ ความสามารถของที่ใส่ผงตาก็คือ Strength อ่า ค่า Attack เพิ่มตาม Strength และ Dex นะครับผม โอเค ต่อมาเรามีหลายเซตหน่อยเนาะ เราดูไปทีละเซต ต่อมาเป็นเซต อ่า เซตดิสละกัน ถามว่า Summoner ใช้เซตดิสแล้ว damage จะหายไหม คำตอบคือไม่นะครับ คือวิธีใช้ของเราก็คือเราจะใช้เซต damage อันนี้เป็น เป็นปกติเลยนะ ที่คนเล่น Summoner น่าจะรู้นะ คือเราจะใช้เซต damage ในการ summon monster ของเราออกมาก่อน หลังจากนั้นตอนเราไปตีบอสไปอะไรก็ช่างเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นเซตดิสนะครับ แล้ว แล้วทีเนี้ย monster ของเราอะมันจะนับ stack แค่ตอน summon ออกมาเนาะผมจะพูดถึงแค่นี้แล้วกันรู้สึกจะย้ำกันบ่อย <laughs> โอเค เรามาดูของเลย อันแรกคือดาบเกเนียสนะครับรัด ยัดเฟเดริโกผมใช้ดาวลดสัดส่วนเนาะ เพราะว่าผมใช้แหวนเอ่อมิดิเชลิสมันมีออฟรับก็คือ ลดสัดส่วนของเราเนี่ยจะลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันทำให้บอสตีเจาะเราง่ายเกิน อ่า ต่อมาดราก้อนมูนติดดาวลดสัดส่วนเหมือนกัน เอ็ม ซี Shield นะครับและยัดลูดอฟเนาะ ปกติเลยเซตติดของเรา ติดดาว auto ของเสริมอะไรก็ได้ติดดาว auto นะครับ แล้วก็แหวนมิดิเชลิสยัด auto นะครับ แล้วก็ผมใส่เป็นหินโดอินเนาะ เพราะว่าผมอยากได้เลือดเยอะๆ เวลาโดนตีมันก็จะโอกาสตายมันจะน้อยนะครับ โอเค ต่อมาเป็นเซต เอ็ม พี ซี หรือว่าเซตมานะฮะแหละ อันนี้ถามว่าใช้ทำอะไร คือ อ่า บอกตรงนะครับ Summoner มันเป็นสายที่ค่อนข้างจะ กิน mana นะ ในการที่เราจะต้องมากด Command Area เรื่อยๆนะเดี๋ยวผมใช้เซต damage ให้ดูเลย เห็นไหมครับ mana หายเป็นน้ำเลยนะ แล้วกว่ามันจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันช้า เราก็เลยมีเซต เอ่อ เซต buff mana ขึ้นมา ก็คือใช้ Moonlight ยัดหินคากัน ว่ายน้ำยัดหินลอสซัมนะครับ อ่าดากาสเน่ยัดลอสซัมนะครับ แค่นี้มันก็ มันก็พอแล้วนะ แค่นี้ก็เป็นเซตแบบใช้ mana หนึ่งได้แล้วนะ โอเค ต่อมาจะเป็น เซตอีกเซตหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเซต freeze แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าเซตแช่แข็งอะ ก็คือมันจะใช้ combo กับไอตัวลูกหมาป่า skill สามเนาะ เซตนี้เนี่ยมันจะทำให้เวลาแช่แข็งเพิ่มขึ้น อันแรกคือธนูอัสโลมานะครับ มันจะทำให้เวลาแช่แข็งเพิ่มมา ห้า วิ ชิ้นต่อมาก็คือ อ่า Ice Cape แต่ว่าหมวกแช่แข็งนั่นแหละ อันนี้ก็ได้เวลาแช่แข็งเพิ่มมา ห้า วิ คือรวมๆแล้วอะตอนที่เรา ให้ลูกหมาป่าแช่แข็งนะ หรือว่าใช้ skill สามอะมันจะทำให้แช่แข็งได้ประมาณ ยี่สิบกว่าวิเนาะ โอเค ต่อมาเราไปดู status กัน อันนี้นะครับ status ผม หลักๆที่เราต้องลงเลยนะ คือ Strength กับ Dex เพราะว่า ได้ค่า Attack อะไร เราใช้สองอันนี้เป็น base หลักเนาะ แล้วก็ค่า Int ลงมาเพราะว่า ยังไง Summoner มันก็ใช้ค่า เอ็ม เอ ที เค ในการคำนวณส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมไม่ ไม่สามารถอธิบายได้ เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจ ว่ามันคำนวณทั้งหมดยังไงเนาะ ลงมาน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง แล้วก็ค่าวิทหรือว่าค่าเลือดเนี่ย ลงมาสักร้อยห้าสิบก็ได้เนาะ คือยังไงมันก็ใช้เซตดิสอยู่แล้วแหละ อันนี้ผมลงมาลองทำอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็จะได้ผมอะจะได้ค่า attack ประมาณนี้เนาะ ก่อน buff ประมาณ หมื่นห้าพัน ต่อมามาดูพวกอพอเทเรียหินสี เออ อันแรกใช้อูเบล เพราะว่าได้ Attack กับ เอ็ม เอ ที เค เนาะ วีด้าก็ได้ Attack กับ เอ็ม เอ ที เค นักผจญภัยก็ได้ Attack กับ เอ็ม เอ ที เค นะครับ เอนีน่าเนี่ยก็ได้ Attack กับ เอ็ม เอ ที เค แต่ว่าจะได้น้อยเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นรูปที่ จากเว็บ Iruna Wiki มาไว้นะ ว่ามันคำนวณยังไง แล้วก็ต่อมาหินซาเซล ความจริงอ่ะหินซาเซลอ่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เป็นพวกหินโอริเทียส หินจากหินจาก raid บอสอะครับ ที่มันเม็ดหนึ่งแพงๆ เจ็ดร้อยแปดร้อยอะสามารถใช้ได้แต่ว่า ผมว่าสำหรับตอนนี้มันก็ รอหินอื่นก็ได้เนาะ มันค่อนข้างแพงอะ <laughs> ทุกคนก็น่าจะคิดว่าแพงอะไรครับ โอเค อันนี้ สเตตัส เสิร์ฟไม่มีอะไร เส้นสีไม่มีอะไรนะครับ ผมไม่ได้อัพเนาะ เออ แล้วก็ trick อย่างหนึ่งคือ ตอนเรากด อพอเทเรีย แนะนำให้เราถืออาวุธกว้างนะครับ อันนี้ขอบคุณพี่คนหนึ่งเนาะ ที่แนะนำมา เพราะว่าอาวุธกว้างเนี่ย เวลากด อพอเทเรีย เราจะได้ Attack กับ เอ็ม เอ ที เค ถ้าจำไม่ผิดนะ บวกอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถืออาวุธกว้างกดเนี่ย มันจะทำให้ Attack กับ เอ็ม เอ ที เค บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า Summon เราไม่ได้สนอยู่แล้วว่าเราใช้อาวุธอะไร เราสนแค่ค่า status base ตอนที่เรากำลังอัญเชิญแค่นั้นเฉยๆ โอเค อืม ต่อมาเรามาดู Relic Card Relic Card ที่จำเป็นตอนนี้นะครับ คือผมอะใช้ relic ลอย ก็คือค่า Attack บวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมี relic อันหนึ่งก็คือ Oswald นะครับ ก็คือถ้าจำไม่ผิดน่าจะ Attack บวก สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ แต่ว่าผมหาไม่ได้เนาะ มันไม่มีคนมาทำขายเลย ก็ใครมีก็บอกกันได้นะครับ ต่อมาก็เป็นพวกอย่างอื่นนะครับ คือความแรงอาวุธ ความแรงเวทที่ตอนเนี้ย หลายๆสายกำลังฮิตกันอะ มันมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับสำหรับ Summoner นะ เราก็เลยใช้เป็น Relic Strength บวกหนึ่ง Dex บวกหนึ่ง เพื่อเอามาเสริมกับไอตัวที่ใส่ผงตาอัคระเดียวของเรานะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าผมผมจัดไม่ค่อยเป็นนะเนาะ มันก็ได้ status มา ได้ relic ใส่มาไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวต่อมาลองอะไรดี เดี๋ยวผมไปลองตีพวกบอสกับพวกมอนให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เออ ผมลืมนะครับ เมื่อกี้จะไปตีบอสกับตีมอนละ คือเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการอัญเชิญให้ดูเนาะ อย่างแรกเราเปลี่ยนมาใช้ set damage แล้วเรา buff ทุกอย่างเลย buff Hawkeye อัญเชิญแคทซิต ตัวแคทซิตเนี่ย ถ้าเกิดเราตั้งค่านะครับ มันจะได้ให้สนับสนุนซึ่งมันเพิ่ม Attack ของเรานะครับ แล้วก็อัญเชิญกลับไป จากนั้นเราถืออาวุธปาเนาะ พรีเซนเตอร์ก็ได้ อะไรก็ได้ buff Ignite อุ้ย แล้วก็กลับไปเป็น set damage เนาะ เห็น Attack นะครับ หมื่นเจ็ดพัน เนาะ แต่ผมอะจะ buff Spell Boost ด้วยเนาะ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะใช้ค่า status คำนวณรวมกัน เห็นไหมครับ ใช้ไปแป๊บเดียว mana เหลือแค่นี้แหละ ผมก็เลยต้องมีเซต เอ่อ mana หนึ่งใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตอนตีบอสเป็นยังไง อันนี้จะเป็น trick เก็บ stack เอ่อ leader เล็กๆน้อยๆนะครับ เอ๊ะ ใช่ leader หรือเปล่า ผมลืม น่าจะจำสลับกับสกิลที่กำลังจะเข้า ก็คือ summon เราอะจะตีมอนทั้งหมดสามครั้ง มันจะตีมั่วเลยนะสามครั้ง แล้วมันจะหยุดรอคำสั่งเรา แล้วตอนนี้เราก็ใช้เซตเป็นเซต mana หนึ่งครับ เราก็ใช้ provoke กับมอนอะไรก็ได้ แล้วเราก็ spam skill command area เห็นไหมครับ mana มันเสียนิดเดียวเนาะ เวลาเราใช้เซตนี้ เสร็จแล้วเราก็ฆ่ามอนทิ้งไปเลย พอเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนไปใช้เซตดิสได้เลยนะครับ แต่ว่าผมน่าจะใช้เซต อืม เซตดิสแหละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เอ็ม จี นะครับ ก็อันนี้จะเป็นคลิปตัวอย่างนะครับสำหรับเวลาเราไปเจอบอสที่มัน เลือดลดไปในระดับหนึ่งแล้วมันตัดมานาเรานะครับ มันจะทำให้ตัว summon ของเราอะหายไปเลยอย่างในคลิปที่เป็นตัวอย่างอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคลิปที่ผมเล่นแล้วก็ โดนบอสตัดมานาเหลือศูนย์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัว summon ของเราอ่ะ มันจะ มันจะหายไปเลยนะครับ เพราะว่าผมอาจจะกดยามานาไม่ทันด้วยเป็นส่วนหนึ่ง